เก้า งานสาระแนฟู้ดแฟร์ใช่ไหมพี่ อ่ะโอเคเอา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 ดองไหมโอเค
ได้ค่ะขอบคุณนะลูกนะ
ใช่ใช่ยัง อ้าว วันนี้ไล่ที่หนึ่งแล้ว งานวันแรกเลยนะ
อะไรจ้า
งานสาระแนอยู่กับพี่ราตรีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะสารแน
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
สวัสดีค่ะพี่ตาราตรีวิทยวัฒน์นะคะ วันนี้พี่ตาเอาคลางกุ้งกุ้งคลางมานะคะนะคะ กุ้งคลางที่แบบว่าส่วนตรงคลางมันเนี่ยบางคนแบบว่าอุ้ยกินแต่เนื้อมันแล้วก็เอาเอาหัวทิ้งไปนั่นแหละค่ะไอ้ตรงหัวเนี่ยมีประโยชน์มากที่สุดช่วงคลางเพราะช่วงนี้มันจะมีแคลเซียมเยอะ
อ่า อ่า
ใครที่ขาดแคลเซียมนะคะ ต้องมาที่ร้านกุ้งคลางคลางกุ้งเลยนะคะนะคะ
มีรสชาติอะไรบ้างครับพี่
มีผงเขย่าหลายๆรสเลยค่ะมีรสชีสมีรสปาปริก้านะคะวิงแซบก็มีนะคะแล้วแต่เลยหรือไม่ก็ original original เนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลยอร่อยอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วนะคะนะคะ
อ่ะงานนี้ชื่องานอะไรครับพี่
อ้าวสาระแหน่สาระแหน่ใช่ไหมสาระแหน่
สาระแน
สาระแหน่โชว์ <laughs> สาระแหน่ฟู้ด
อ่า
สาระแหน่ฟู้ดนะคะก็มีดารามากมายก่ายกองเลยนะคะวันนี้นะคะใครที่อยากเห็นดาราตัวเป็นๆมาที่เดอะมอลล์บางแคเลยนะจ๊ะนะคะชั้นใต้ชั้นล่างชั้นจีเลยมีศิลปินมากมายนะคะรับรองได้ว่าคุณจะอร่อยด้วยอิ่มด้วยเสียตังค์ด้วยได้เจอดาราตัวเป็นๆด้วยนะคะ
งานมีวันไหนบ้างพี่
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเก้าเดือนนี้นะคะเดือนตุลาคม
อ่าบูธพี่ราตรีอยู่ตรงไหนครับสังเกตง่าย
บูธอยู่ตรงไหนต้องอยู่ ใกล้อะไรนะ ใกล้ food court เขาไม่มีป้ายเลขที่อ่ะ ใกล้ๆ food court นะคะใกล้ๆ food court เลยนะคะเดินตรงเข้ามาเลยนะคะเราจะอยู่ทางทะลุทางออกพอดีเลยข้าง food court นะจ๊ะ
ๆครับฝากร้านอีกสักรอบพี่
นะจ๊ะ ค่ะอย่าลืมนะคะวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเก้านะคะเดอะมอลล์บางแคนะคะมีร้านมากมายก่ายกองเลยค่ะส่วนร้านพี่แตนคือร้านกุ้งคลางคลางกุ้งนี้นะจ๊ะนะจ๊ะฝากหน่อยนะคะ
ขอบคุณนะคร
เรียนเชิญค่ะขอบัคุณนะคะ
บ ครับ อ่ะเดี๋ยวไปหาพี่จักรบุ๋มดีกว่า <laughs> โอเค แหม นึกว่านึกว่าจะเป็นงานเล็กๆ ใหญ่ซะงั้น สวัสดีครับพี่
สวัสดีมากครับ
จำตัวนิดนึงครับพี่
อืม เดี๋ยวขออนุญาตเคี้ยวเนื้อแป๊บหนึ่ง
<laughs>
พอดี แอบทานเนื้อย่างร้านพี่ตีดอกสะเดา
อ่า
เนื้อย่างบุญทอง
ใช่ไหมพี่ดีไม่มาป่ะไม่มา
รสชาติดีเลยเดี๋ยวพี่ตีเขาจะมาพรุ่งนี้แหละ
อ๋อ
เพราะวันนี้แกติดถ่ายละคร
อ่าอยู่กับพี่จักรบุ๋มเด้อ
ครับผมอยู่กับจักรบุ๋มทีโพ
ขายอะไรบ้างพี่
นะครับร้านปลาร้าทอดปลาส้มทอดครับ มีปลาร้าทอดเป็นปลานิลตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็มีปลาส้มนะครับ เป็นปลาจีนตัวใหญ่ๆไซส์ครึ่งกิโลเหมือนกันนะครับ สนใจก็มาก็ได้ที่ เดอะมอลล์นะครับ บางแคชั้นจี งานสาระแนแฟร์ฟู้ด รวมของอร่อยนะครับ เป็นร้านดังๆเนี่ยมากมายเกือบร้อยร้านค้าเลยนะครับ แล้วก็มีร้านดารา ร้านของพี่แตนลาตีร้านพี่ตีดอกสะเดา ร้านพ่อเป็ดเชิญยิ้มเอกอร่อย ร้านของเอ่อ น้องชายผมเป็นพระเอกช่องเจ็ด
อ่า
อ่าก็มาเหมือนกันนะครับเยอะ ร้านดาราทั้งนั้น สองร้อยบาทครับปลาส้มทอดปลาร้าทอด
อ่ะขายของไปด้วย
มาเลย คุณเขตธารเขต
เออ
คุณเขตธารเขตก็มานะมากันได้เลยครับ
นี่มัน
นี่ปลาร้าทอด
ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่ๆไซส์
เออปลาส้มอ่ะพี่
คัดมาครับปลาคัด
ปลาส้มหรือปลาร้าอ๋อ
อันนี้ปลาร้าอันนี้ปลาร้าปลานิล
แล้วมันต่างกันยังไงพี่
ความเปรี้ยวนัวเปรี้ยวปลาส้มมันจะมีความนัวเปรี้ยวนิดนึงปลาร้าก็จะนัวเค็มหน่อยนึง
ความเปรี้ยว อืม ใช่ไหม
อ่า
อ่ะเราไปร้านเนื้อย่างพี่ดีดีกว่า
โอเค ไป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 
ใครจะพูดให้เราได้บ้าง อ่าสวัสดีครับ ร้านชื่ออะไรครับพี่
ชื่อร้านเนื้อบุญทองค่ะ ของคุณตีหลักสะเดาค่ะ
อ่า
ก็จะมี
มี product อะไรมั่ง
จะมีเป็นเนื้อโคขุน แล้วก็เนื้อริบอายค่ะ
เอามาแล้ว
ของร้านมาแล้ว
มาแล้วพี่ดีตัวจริงอ่าฝากร้านเลยพี่พี่ดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับมาขอฝากร้านเนื้อบุญทองด้วยนะครับ
แนะนำตัวก่อนคร่าวๆ
ครับผมผมตีดอกสะเดานะครับ ก็วันนี้มาเปิดบูธเนื้อบุญทองที่เดอะมอลล์บางแคชั้นจีครับผม
อ่า
ตั้งแต่
product เป็นอะไรบ้างพี่ตอนนี้
อะไรนะฮะ
ตอนนี้ขายอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ไอศครีมทอดก็ขายอยู่
อ่าดิบรถละไม่ได้มา
ไม่ได้เอามาครับเอามาแต่เนื้อบุญทองนี่ครับโคขุนลิปอายครับ
อ่า
ห้าบาทย่างกันสดๆฉ่ำๆเลย
อ่า เอาขายได้เลยอ้าวเชิญครับเชิญครับลูกค้าเชิญครับ
อ่าได้เลยครับ ครับผม เจ็ดไม้หนึ่งร้อยบาทครับผม
อ่ะ โอ้ถูกมากเลยนะเนื้อเนี่ย
ครับผมโอเคครับ
ฝากร้านของพี่ดีดอกสะเดาด้วยนะจ๊ะ โอเคโอเค
เยี่ยมดี มาจาก
น่าจะประมาณร้อยกว่าร้านนะ เป็นของกินหมดเลย อ่ะ โอเค ไปแล้วจบไลฟ์ที่หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันไลฟ์ที่สองว่ามีร้านอะไรบ้าง ไปแล้ว